โอเคครับนะก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้เราอยู่กับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนั่นเองเนาะเป็นกิจกรรมเลหลังตัวละครนะครับนะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคีมุนหรือน้องอุ้มเท้าแมวในตำนานนั่นเองเนาะ น้องคีมุนกลับมาเลหลังแล้วนะครับนะ แต่ว่ากลับมาแค่ตัวเดียวเองนะแบบกลับมาแบบคีมุนตัวเดียวเลยนะแล้วก็มีตำนานกับ costume นั่นเองเนาะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าไป ก็นี่ครับเป็นตัวคีมุนเนาะความสามารถเนี่ยเมื่อเริ่มทอยเต๋า 40% ชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับโล่ซูเปอร์เนี่ยมันจะเหมือนโล่ปกติเลยแต่ว่าจะแตกต่างจากโล่ปกติตรงที่มันสามารถกันขังคุกได้ด้วยนะอันนี้พิเศษนะครับนะแต่ว่าเวลาเราถูกขังคุกด้วย skill คำเตือน victory เนี่ยมันจะไม่กันนะแต่ว่าถ้าเป็นขังคุกมีเมียนอะไรแบบเนี้ยก็พอกันได้อยู่ แต่ว่า skill ต่อมานะครับนะก็จะเป็นอ้อลืมไปนะครับถ้าเกิดอันนี้ไม่ติดมันจะเพิ่มทีละ 10% เนาะแล้วก็ skill ต่อไปครับเมื่อเราทอยเต๋าโอกาส 75% เลือกทอยหน้าหลังหลังจากนั้นถ้าเกิดพบฝ่ายตรงข้ามจะเตะไปยังมือของเราแบบสุ่มก็คือปืนหมัดสวิชนั่นเองเนาะ เอาละอีก skill นึงครับอันนี้ถือเป็น skill ทำมาหากินของน้องคีมุนเลยนะครับนะเมื่อเราทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 65% ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงใส่ศัตรูนั่นเองนะครับนะความสามารถของหัวใจเต้นแรงเนี่ยมันจะอยู่4 turn นะครับนะ ก็คือเอ้ยไม่ใช่ขออภัยมันจะอยู่เป็นเวลา3 turn ซึ่งเราสามารถใช้เอฟเฟกต์อันตรายป้องกันได้เอฟเฟกต์อันตรายมีไหนๆบ้างก็อย่างเช่นปืนหมัดเพชรนั่นเองนะครับนะเราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้กันได้นะครับนะ แล้วก็ความสามารถของมันนะครับนะคือถ้าเกิดเราโดนไปแล้วเนี่ย เวลาที่เรา ไปตกเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมืองอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะทำการ เก็บค่าผ่านทางคูณ4ของเมืองเมืองนั้นนั่นเองนะครับว่าสมมติเราไปตกเมือง 4M อย่างเงี้ยไอคนที่โดนหัวใจอุ้มเท้าแมวจะต้องจ่ายเรามา10คูณ4ไปก็ 10ก็คูณ4ไปนั่นแหละเนาะที่เขาต้องจ่ายมาซึ่งความสามารถนี้เราสามารถใช้ล้มละลายได้นะครับถ้าเกิดมีเงินไม่พอเนี่ยต้องใช้ในการนางฟ้าหรือว่ากู้แต่ถ้าเกิดเราไม่มีการนางฟ้าแล้วเราใช้กู้ไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถโดนล้มละลายได้เลยนะครับเพราะงั้นความสามารถเนี้ยมันจะล้มละลายเราได้ด้วยเนาะ ก็จะเป็นความสามารถของหัวใจเต้นแรงเนาะแต่ว่าผมจะชอบเรียกว่าอุ้มเท้าแมวนั่นเองนะแล้วก็อีก skill หนึ่งจะเป็นเมื่อเริ่ม turn นะครับ 50% เหาะเหินเดินอากาศเนาะหลังแล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับนะทุกๆการทอยเต๋าของเรารับเอฟเฟกต์นำสิ่งติดตั้งออกไปนั่นเองนะครับนะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark โอกาส 40% ผุด land แล้วก็ปิดท้ายด้วยตำนานคีมุนนะครับนะ skill ของมันก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะจากชาร์จโลซูเปอร์เนี่ยจาก 40 เป็น 45 นะ แล้วก็เหาะเหินเนี่ยเพิ่มมาเป็น 55 แล้วก็ สร้าง land เพิ่มมาเป็น 50 แล้วก็ ไอเอฟเฟกต์นำสิ่งติดตั้งออกก็เพิ่มมาเป็น 60 นั่นเองนะครับนะแต่ที่เพิ่มมาเยอะสุดๆเลยก็จะเป็นความสามารถหัวใจเต้นแรงนะเพิ่มมาถึง 80% เลยถือว่าดีนะนี่ วิธีการตามหามันให้เก็บจิ๊กซอว์ A บวกของคีมุน1แล้วก็ A2 A3 และ A4 อย่างละ 2 ชิ้นนะครับเพื่อก็คือเก็บ A บวก2ชิ้น แล้วก็เก็บ A อย่างละ 2 ชิ้นเช่นกัน เพื่อมาได้เป็นตุ๊กตาคีมุนนะครับนะแล้วก็ตามหาสมุดสเก็ตภาพ A บวก5 ชิ้น เพื่อมาแลกเป็น รูปสเก็ตคีมุนนั่นเองนะครับนะโดยวิธีการได้รับ Evo คีมุนนะเราต้องตามหารูปสเก็ต S 1 ชิ้น แล้วก็ตุ๊กตาคีมุน S อีก 5 ชิ้นนะครับเพื่อแลกมาเป็น Evo คีมุนส่วนถ้าเกิดใครอยากปิดตำนานคีมุนเนี่ยก็ไปเติมทางด้านของแสงแห่งตำนานซึ่งอยู่ในร้านค้าเนี่ยได้นะครับนะ แล้วก็อันนี้ก็ทุกๆการได้รับA บวกจิ๊กซอว์คีมุน2 ชิ้นสามารถมาได้เป็นกล่องเพิ่มค่าสถานะทุกสถานะนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดเราได้ จิ๊กซอว์ A 2เนี่ย ทุกๆ 2 ชิ้นเนี่ยเราสามารถมาได้เป็นกล่องสมบัติระดับสูง ส่วน A3 เนี่ยต้องได้ทุกๆ 3 ชิ้นเนาะ A4 ก็ทุกๆ 4 ชิ้นนั่นเองเนาะ ก็น้องเนี่ยมาพร้อมกับ costume ด้วยนะครับนะ ซึ่งในนี้มันจะขายอยู่เป็น packing เลยแพ็กเกจเลยนะครับนะ ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยผมมองว่าไปซื้อนั่นเลยก็ได้นะ แบบซื้อแพ็คนั้นเลยนะ อยู่ไหนวะ เนี่ยนะ ก็ถ้าเป็นตำนานเนี่ยจะขายแสงตำนานขายอยู่ที่ 350 บาท ส่วน costume จะอยู่ที่ 729 บาท แต่ถ้าเกิดตั้งใจจะทำ costume นะครับนะ ผมแนะนำแพ็คนี้เลยเนาะ 899 เราจะได้ costume แล้วก็แสงตำนานมาเลยทีเดียวเนาะ เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะมากเลยพอตัวนะ แถมเรายังได้แพ็กสุ่มมาแถมอีก 2 ชิ้นนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถ costume ของน้องกันเลยดีกว่านะ เผื่อใครจะลืมแล้วนะ เดี๋ยวนะ กูต้องไปตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง ต้องไปตรงนี้ นะแล้วมาตรงนี้ สมุดภาพชุดแต่งกาย เดี๋ยวหาก่อนน้อง น้องอยู่ไหนวะคีมุนเนี่ยครับนะ ก็คือความสามารถนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเอง 50% สร้างเกล็ดหิมะใส่นั่นเองนะครับนะ ใส่บริเวณพื้นที่ศัตรูทั้งหมดก็คือเกล็ดหิมะเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆกับลูกไฟซาโฮอ่ะ get ไหมคือแบบสมมติศัตรูไปตกพื้นที่เองปั๊บแล้ว skill เกล็ดหิมะติดเนี่ยมันจะติดบนทุกๆพื้นที่ของศัตรูเลย แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูมาตกไอ้ตรงเกล็ดหิมะเนี่ยมันจะทำการ ยกเลิก turn ของเขาทันที แล้วก็หลังจากแล้วก็ skill จะไม่แสดงผลด้วยนั่นเองนะ คือบังคับจบ turn นั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็คือความสามารถทั้งหมดของน้องคีมุนนั่นเองเนาะอีเวนต์นี้ผมมองว่าก็น่าสนใจอยู่นะ แต่ว่าเท่าที่ผมไปฟังคนในครอบครัวมาเนี่ยเขาบอกว่า มันจะเร็วๆนี้มันก็อาจจะมีตัวที่มาแล้วก็อาจจะเก่งกว่าตัวน้องได้ แต่ว่าผมก็มองว่าน้องก็ยังน่าสนใจอยู่นะ แต่ว่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรจะมานะ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเก่งกว่าน้องคีมุนแหละเท่าที่ฟังจากคนในครอบครัวมานะ แต่ในมุมมองผมนะก็ยังมองว่าถ้าใครไม่มีตัวดีๆใช้เนี่ย น้องคีมุนก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าหยิบมาใช้งานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างจะเก่งแล้วก็ครบเครื่องเนาะแล้วก็ skill ของมันเนี่ยอันตรายนะ เพราะว่าเราไม่สามารถไอ้ skill อุ้มเท้าแมวเนี่ยเราใช้โมกันไม่ได้ด้วยนะ เราต้องใช้เป็นพวกเอฟเฟกต์ป้องกันอันตรายอ่ะ มันถึงจะกันได้นะ อันนี้คือพิเศษสำหรับน้องเลยนะ แถมน้องเนี่ยเป็นตัวที่มีโล่อยู่ในตัวด้วยนะ แต่ว่ามันจะสร้างทุก เมื่อเราเริ่ม turn เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยต้องพยายามถอยให้ได้มากที่สุดก็คือพูดง่ายๆถอยให้ได้3ครั้งนั่นเองเนาะคือแบบเบิ้ล2แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ไม่ต้องเบิ้ลนั่นเองเนาะคือน้องต้องถอยได้เยอะๆไม่อย่างนั้นไอ้ skill สร้างโล่มันก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานนั่นเองนะ แต่ส่วนตัวก็ยังมองว่าน้องคีมุนก็ยังเก่งอยู่นะ แต่ว่า คีมุนเนี่ยถ้าไม่มีปัญญาผมมองว่าอาจจะเล่นลำบากหน่อยเนาะ แต่ว่าคีมุนน้องก็ยังเป็น top serv ของณปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยน้องยังเป็น top serv และผมมองว่า น้องยังเป็น top serv ไปอีกสักพักหนึ่งเลยแหละนะสักระยะหนึ่งอะจนกว่าจะมีแบบตัวที่แบบ ล้มละลายเก่งๆมาเลยทีเดียวอะไรแบบนั้นนะ แต่ผมมองว่าน้องคีมุนเนี่ยก็ยังเก่งอยู่นะ ผมมองว่าคีมุนเนี่ยถ้าจะใช้จริงๆอ่ะใครที่ไม่มีตัวดีๆใช้อ่ะคีมุนก็น่าเล่นอยู่นะเอาไปใช้ได้สักพักเลยแหละสักพักใหญ่เลยแหละนะได้หลายเดือนอยู่ผมมองว่านะเพราะน้องก็ยังเป็น ตัว top chart ไปอีกสักพักเลยแหละนานอยู่เพราะว่าน้องความสามารถของน้องเนี่ยมันค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็โจมตีอย่างหนักหน่วงเลยนะเรียกได้ว่าเอาไปวัดกับพวกไกองไกอาได้อยู่แต่ว่าทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวน้อง skill จะติดดีหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่าถ้าเป็น EVO เนี่ยมันแค่65แต่ถ้าเป็นตำนานก็80นั่นเองเนาะแต่นั่นแหละเนาะเกมนี้มันชอบแกงเราเนาะต่อให้ skill เราสูงสูงแค่ไหนถ้ามันไม่ติดมันก็ไม่ติดหรอก โอเคแล้วก็จากเท่าที่ผมไปดูมานะคือ ปิดกันแบบแพงเพลงเลยนะส่วนใหญ่ผมมองว่าเว้นนี้นะครับนะมีสักประมาณ 20,000 เนี่ยจะพออุ่นใจแต่ถ้าเกิดมีประมาณหมื่นกว่าหมื่นเพชรเป็นต้นไปเนี่ยถ้าจะสุ่มอาจจะวิววิวหน่อยนะเพราะว่าหมื่นเพชรเนี่ยคือมันมีโอกาสปิดแต่มันก็มีโอกาสที่ไม่ปิดเช่นกันอ่ะคือหมื่นเพชรเนี่ยก็เป็นแบบกึ่งๆอ่ะ50-50 นะแต่ถ้าเกิด 20,000 เพชร up เนี่ย พอเป็นไปได้ยังไม่ได้แบบหนักหน่วงถ้า 20,000 เพชรเนี่ย มีความเป็นไปได้ที่จะปิดอยู่ค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดประมาณช่วงประมาณ 10,000 เพชรเป็นต้นไปอย่างเงี้ย อาจจะต้องลุ้นๆไปเติมด้วยนะอาจจะปิดไม่ได้เนาะเพราะว่าหลายๆคนก็โดนไปเยอะอยู่นะครับนะแล้วก็บางคนก็หมื่นกว่าเพชรก็ไม่ได้ไม่ปิดก็มีนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเพชรที่อยู่ช่วงประมาณหมื่นนิดๆหมื่นกว่าๆเนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นนิดนึงเนาะแล้วก็น้องเนี่ยไม่ทำตำนานได้ไหมผมก็มองว่าไม่ทำก็ได้นะแต่ว่าอาจจะต้องแบบทำใจเรื่อง skill หัวใจเต้นแรงเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยไปหน่อยแต่ก็พอใช้ได้นะส่วน costume เนี่ยถ้ามีก็ดีนะครับนะเพราะว่าถ้ามี costume เนี่ยมันจะไปสู้กับหลายๆตัวได้ดีอย่างเช่นไกองไกอาแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดไม่มี costume ก็จะสู้ไกอาลำบากหน่อยเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับอีเวนต์นี้ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะส่วนนี้ขอตัวกันละเด้อบ๊ายบายใครจะสุ่มเว้นก็ขอให้พรให้โชคดีอีกรอบนึงนะเด้อบ๊ายบายจ้า